ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ กับรายการใหม่แกะกล่องทัวร์มาลงค่ะ ที่งานนี้ดีเจเพชรจ้าค่ะ ก็เลยขอมาชวนทุกคนให้ได้ติดตามความสนุกไปพร้อมกันนะคะ วันแรกวันจันทร์ที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรายการทัวร์มาลงที่พร้อมมาอัปเดตข่าวสารความแซ่บจากทุกข่าวที่ทัวร์ลงตามคอนเซ็ปต์ใครไม่ลงเราไม่เมาค่ะ โดยมีพิธีกรเพชรจ้าวิเชียร พจน์อานนท์ ปุ้มปุ้ยพันธิพา เป็กกี้ศรีธัญญา นิกกี้ณฉัตร สานินิพาพร และอาร์ตพศุตม์ทั้งหมดเนี่ยจะสลับกันมาเมาส์มอยหน้าจอขยี้ประเด็นทัวร์ลงในแต่ละวันนะคะ รวมทั้งทุกแฮชแท็กเด่นประเด็นเผือกที่หยิบมาขยายแบบร้อนฉ่าไม่ตกกระแสกันทุกวันเลยค่ะ
กลับมากับรายการที่แบบเรียกว่ากลับมาทำงานเต็มตัวดีกว่านะ เพราะว่าทำแบบแทบจะทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ รายการทัวร์มาลงครับผม มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีคนชอบนะไอ้ทัวร์ลงเนี่ยนะครับ ก็ แต่จริงๆก็ ต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีช่องทางให้เราได้แบบสืบไงว่าเฮ้ยสรุปเรื่องราวมันเป็นยังไง ทำไมทัวร์ไปลง และที่ทัวร์ลงมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ต้นตอมันเกิดจากอะไร อันเนี้ยมันคือสิ่งที่แบบคนเขาอยากจะรู้กันไอ้เรื่องทัวร์ลงเนี่ยวันนี้ผมอาสามาเป็นพิธีกรเพื่อนั่งอ่านข่าวทัวร์ลงก็ จะใช้ วิทยายุทธทั้งหมดนะครับ แบบเรียกว่ายิ่งกว่าใต้เตียงแล้วกันนะครับน่าจะอยู่บนเตียงเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นไปความจริงของข่าวนั้นๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เรื่องราวที่แบบว่าทัวร์ลงเนี่ยคนสนใจนะครับ เป็นข่าวที่แบบว่า สังคมให้การติดตาม แล้วก็กำลังสืบหาความจริง
พร้อมแล้วที่จะทัวร์มาลงไปด้วยกันนะคะ กับความแซ่บสุดจี๊ดห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ในรายการทัวร์มาลง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:05 น.ถึง 17:50 น.นะคะ ทางช่อง Mono29 เริ่มครั้งแรกวันจันทร์ที่ 18 กันยายนนี้ พร้อมไลฟ์สดทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube ช่อง MONO29 ค่ะ